งานซ่อมและ Test Printer Epson PLQ20 หมายเลขงาน IM751088 ทำการปริ้นผ่านระบบ Windows
พี่หนึ่งสมุยอ่ะสมุยไม่ได้เอาเลเว่นใช่ปะ
เป็นไปข้างนอก
ไปพี่เด่นนะ
เห็นเดินไปข้างนอกมันเดินไปไหนไม่รู้ ไปจะปริ้นผ่านระบบโปรแกรมใน Windows ใช้เป็นโปรแกรม Microsoft Word นะครับ
จงหาพ่อเธอเลย จะเอาเครื่องให้พี่มนต์ โอ้โหไอ้เหี้ย แล้ววันนี้ไม่มีใครอยู่ ไอ้แก้ก็ไม่อยู่คือสาขาไอ้ชิบหาย ไอ้แก้มันจะทำทันเหรอวะกูยังทำงานตัวเองไม่เสร็จเลย
Test ปริ้นตัวเครื่องครับ นี่ตาน ลงไปชั้น4ไปตรงที่เดฟอะเอากระดาษนี้พี่ใบนึงกระดาษขอซื้ออะกระดาษสั่งซื้ออะ บอกพี่เดฟก็ได้เดี๋ยวพี่สั่งซื้อกระดาษจะหมดอะ เหลือครึ่งเดี๋ยวมันไม่ทันฝากของจะมา
เดี๋ยวมันไม่ทัน เรื่องได้
เฮ้ยอันนี้กระดาษมันหนาเชื่อพี่ดิ มันหมดแล้วมันไม่มีอะ หมายเลขงานซ่อมจะเป็น 0321/041 นะครับ มีเป็นหัวเข็ม ทับชีสและเป็นเฟืองขับปลาหมึกนะครับ โอเคครับผมครับ